สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับอ่า ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับผมอัปเดต ว่ามีรุ่นไหนเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดติด เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับภายในร้านนะครับเริ่มต้นกับ Kubota แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ตัว เอส พี นะครับใบมีดคันล่างนะครับ ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ รถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ใครที่ชอบสามหก เอส พี เกียร์ shuttle นะครับเกียร์อยู่ข้างคอพวงมาลัยเนี่ย นี่เลยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า สีสันเดิมๆเลยนะครับยางดี สีเส้น สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้ จดทะเบียนปีห้าห้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น สามแสนสองหมื่น บาทใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนใหม่นะครับให้เป็นผานพวนใหม่ สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ปีห้าสามนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนใหม่เหมือนกันครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่ต้องการรถเครื่องยนต์สามสูบไดเรกนะครับ สามสิบหกแรงตอบโจทย์นะฮะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะครับ เหมาะมากเลยสามสิบหกแรงนะครับตัวธรรมดาก็จะเป็นเกียร์ อ่าอยู่ข้างลำตัวเนาะเดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างลำตัวถ้าเป็น เอส พี ก็อยู่ ข้างคอพวงมาลัยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับนี่ฮะส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยครับลูกค้า สวยๆเลย นะครับ เก็บงานนะครับเก็บงานสี อ่าใบมีดคันล่างนะครับ ฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับนี่ฮะ สีสันเดิมๆเลยฝากระโปรง นะครับ ใครที่ต้องการหา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาย่อมเยาเอาไปใช้งานเชิญที่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์มีหลายคันนะครับลูกค้า สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวเครื่องยนต์ไดเรกนะครับสี่สูบนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับระบบแปดเกียร์หน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ สวยๆเลย อิสกิห้าสิบสี่แรงม้านะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวน รถปีห้าเก้านะครับ ใครที่ชอบอิสกินะครับไซส์ใหญ่โยงๆนะฮะนี่เลย สี่สูบห้าสิบสี่แรงม้านะครับ แล้วก็ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สองรถทะเบียนปีหกสามนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ แล้วก็ผานพวนแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับราคาที่ หกแสนแปดหมื่น บาทอุปกรณ์ อ่าอุปกรณ์สี่ชิ้นเลยนะครับสี่ชิ้นเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์สี่ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนโรตารี่ปั่นแห้งนะครับ แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับโอ้โหขนเงี้ยไปให้หมดเลยครับ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ยันมาห้าหนึ่งนะครับ รถจดทะเบียนปีหกสองนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนยางใหม่สี่เส้นเลยครับคันนี้ สวยๆเลยครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับนี่นะในจากค่ายนาซานะครับเป็นผานหกยี่สิบสองนะครับรุ่นใบโบลอนนะครับ ใบทนแน่นอนตัวนี้ สามหมื่นอ่าหกยี่สิบสองนะครับใส่สามสิบหกแรงถึงสี่สิบแรงนะครับสามสิบสี่แรงก็ใส่ได้นะครับบวกเก้า สามสิบสี่นะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ นี่ หกยี่สิบสองของใหม่นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองก็มีนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับเป็น อ่ารถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้านะครับรถปีห้าห้านะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะมีพวกสกุลยันมานะครับสามสิบห้าแรงนะครับหนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้านะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าตัวเปล่า คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดคันบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับงานไล่เหมาะมากเลยครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่สี่แสนอ่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ นี่มีหลากหลายรุ่นเลยครับ แอล ห้าสิบ ราคาเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการหา แอล ห้าสิบ นะครับรุ่น บี หนึ่งพันสี่ นะครับรุ่นนี้ก็ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับนี่ บี หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีเครื่องดีนะครับสำหรับงานล่องอ้อยนะครับใครที่ต้องการหาเก่าญี่ปุ่นราคาย่อมเยาไม่ถึงแสนนะครับ นี่เลยเข้าล่องอ้อยก็ต้องรุ่น B เก่านอกนี่นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับ เพลาเดียวก็มีนะฮะเป็น แอล สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็สองสองศูนย์หนึ่งทั้งสองคันนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ เราอยู่ที่สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับมีทั้งหมดสามสาขานั่นเองแวะมาเยี่ยมชมมาทดลองขับกันได้นะครับ ต้องการรถแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งใหม่และเก่านะครับ ตัดหญ้าจากค่ายนาซานะครับแล้วก็ตัดค่ายตัดหญ้าจากค่าย ซี เอส นั่นเอง ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ